สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเจอผมเลยครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับคลิปนี้ครับผมจะนำเสนอนะครับตัวนี้ทำขายเหมือนกันนะครับจะเป็นพานท้ายนะครับชุดพานท้ายวาล์วออโต้พร้อมแก๊สท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นท้าย CTR นะครับท่านใดสนใจนะครับทำพานท้ายไม่เป็นนะครับทำแก๊สท้ายไม่เป็นนะครับวาล์วออโต้ท้ายไม่เป็นนะครับทักมาได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น ท้าย CTR นะครับ หลายคนหลายท่านชอบนะครับก็สั่งทักมาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ความยาวของท้ายนะครับ จากขอบตรงนี้ไปด้านหลังครับมันจะอยู่ที่23เซนนะครับพี่ครับพานท้ายก็ผมจะทำขนาดของมันวัดมาจากของจริงนะครับ สำหรับท้าย CTR นะครับก็จะมีนะครับวาล์วออโต้ตัวนี้จะเป็น6หุนนะครับผมต้องพันเกลียวไว้เห็นไหมครับเทพันเกลียวจะพันไว้เพื่อจะไม่เวลาการจุดเผาไหม้ครับ แก๊สที่เผาไหม้ครับมันจะไม่มากินเกลียวนะครับทำให้เกลียวมันจะไม่เสียหายนะครับจะเป็นวาล์ว6หุนนะครับเข็มเบอร์24เหมือนเดิมครับผมจะแถมเข็มให้1เข็มเป็น2เข็มนะครับสำหรับตัวท้าย CTR วาล์วออโต้นะครับแก๊ส1กระป๋องครับแล้วก็อะแดปเตอร์รองตูดกระป๋องแก๊สเพื่อจะให้กดง่ายนะครับนี่ก็คือท้าย CTR นะครับ FC ท่านใดสนใจครับทักมาได้เลยนะครับ Facebook บาโจพิสิทธิ์นะครับยินดี นะครับแบ่งปันให้นะครับสำหรับท้าย CTR นะครับเดี๋ยวจะมีท้ายอย่างอื่นด้วยนะครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วนอย่างอื่นนะครับทั้งลำทั้งเลานะครับท่อรังเพลิงนะครับท่อรังเพลิงแบบบอลวาล์วหรือจะวาล์วออโต้หรือว่าแบบไม่ใส่วาล์วบอลวาล์วนะครับได้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทุกชิ้นส่วนนะครับวันนี้เอาท้าย CTR มาฝากก่อนนะครับเผื่อท่านใดสนใจท้าย CTR นะครับวาล์วออโต้นะครับไปใส่กับแก๊ส ท้ายนะครับ จะเป็น ท่านจะเอาแบบตัวไหนวาล์วเดียวก็ได้นะครับหรือจะเป็นกระบอกไล่นกไล่ช้างก็แล้วแต่นะครับท่านสามารถเอาไปใส่ได้สำหรับตัว แก๊สท้าย CTR นะครับก็บาโจพิสิทธิ์ครับทักมาเลยนะครับสำหรับ Facebook นะครับยินดีแบ่งปันให้สำหรับ FC ที่สนใจเกี่ยวกับท้าย CTR เพราะบางคนหลายท่านนะครับทำไม่เป็นนะครับแล้วก็ทำไม่สวยครับอันนี้นะครับเสร็จไปเลยยกเซตไปเลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะจูนแก๊สไม่ติดครับผมจูนเรียบร้อยแล้วนะครับไปถึงปุ๊บท่านก็ใส่ของท่านแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับรับรองว่าติดแน่นอนนะครับ พร้อมเน้นย้ำครับเข็มสำรองอีก1เข็มเป็น2เข็มนะครับง่ายๆนะครับก็ไม่ต้องไปจูนไอ้ยากยุ่งยากอีกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ตามนี้เลยนะครับท้าย CTR วาล์วออโต้แก๊สท้ายครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับท่านใดสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ หลายคนถามนะครับหลายคนถามว่าประกอบยังไงก็ประกอบง่ายๆครับแก้เอาพันท้ายมาครับ ใส่อะแดปเตอร์ไปก่อนนะครับตัวรองกระป๋องแก๊สนะครับแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ เล็งให้ตรงนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป กับตัว งานของคลิปมือจับของตัวที่เป็น รังเพลิงนะครับตามนี้นะครับ ก็เวลากดแก๊สก็ให้ตั้งขึ้นแล้วอย่างนี้ครับแล้วก็กดแก๊สนะครับ มันจะเป็นไอระเหยขึ้นมานะครับมันจะไม่เป็น ละอองฝอยนะครับ จะเป็นเหมือนอากาศเลยนะครับมันจะจุดติดนะครับแต่ถ้าเราฟังนี้ครับมันจะเป็นน้ำมันจะไม่ติดนะครับต้องอยู่ลักษณะอย่างนี้แล้วก็ฉีดขึ้นนะครับมันจะติดนะครับ ก็คือ ผ่านท้าย CTR นะครับ FC ทุกท่านนะครับ